สวัสดีค่ะ มารีวิวขนมลูกชุบนะคะ ลูกชุบของฝากจากน้องเอ่อน้องรุ่งรุ่งแฟมิลี่ของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ น้องรุ่งอร่อยมาก ลองกินแล้วค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะนี่ค่ะลูกชุบเป็นลูกชุบผลไม้มีกล้วยมีเอ่ออะไรชมพู่เชอรี่มีหมดเลยค่ะ มีมะยมด้วยนะคะมีทั้งหมดสี่กล่องกินไปแล้วหนึ่งกล่องเมื่อคืนนี้ กินแล้วนึกได้เพิ่งจะมารีวิวตอนหลังเลยค่ะ ทั้งหมดสี่แพ็คนะคะ กินไปแล้วหนึ่งแพ็คเหลือสามแพ็ค ขอบคุณน้องรุ่งแฟมิลี่มากๆนะคะ ของฝากถูกใจถูกปากอร่อยแซ่บอีหลี ชุบหวานหวานหอมหอมแค่นี้ค่ะเพิ่งเคยกินเด้อค่ะเด้อบ่ฮู้จักชื่อซ้ำพู้นล่ะเพิ่งเคยกินเคยเห็นตามตลาดอยู่แต่ว่าลืมชื่อมันบ่แม่นลืมดอกจ้าบ่ฮู้นี่ล่ะนี่ค่ะแพ็คนี้มีแตงโมด้วยนะคะมีทุกอย่างเลยอันนี้แพ็คนี้ก็เลยนี่อยู่นี่ค่ะเห็นเนาะแต่ว่าอร่อยมากพี่น้องเป็นแบบปกติไม่ค่อยกินของหวานนะคะแต่ว่ามากินตัวนี้แล้วอร่อยมากแบบเขาไม่นั่นน่ะไม่ไม่หวานจนเกินไปกำลังพอดีนะคะอร่อยมากโดยรวมแล้วถูกใจมากนะคะน้องรุ่งขอบคุณมากๆนะคะน้องรุ่งคนสวยนะคะของแซ่บของแซ่บอร่อยอร่อยถึงเมืองไทยได้แต่ของถูกปากถูกใจขอบคุณหลายๆนะจ้าลูกชุบลูกชุบขนมลูกชุบที่เขาเอิ่นยันว่าพี่น้องโอเคนะคะเนาะขอบคุณทุกผู้ทุกคนเลยค่ะเด้อให้การชมสวัสดีค่ะ